เราเป็นหนึ่งเรื่องติ่มซำครับเชฟของเราเนี่ยมั่นใจว่ามือต้นๆประเทศไทยเราสู้เขาได้ในเขตภาคกลางทุกจังหวัด แล้วถ้าคนกินติ่มซำจะรู้เลยว่าติ่มซำที่เราขายเนี่ยเป็นของคุณภาพจริงๆบางคนเนี่ยขับรถมาไกลมาเพื่อกินของเราบางคนมาจากหลายๆจังหวัดเพื่อที่ต้องการมาลองชิมของเราว่าคุณภาพไหมแล้วทุกคนก็ว้าว แล้วก็ด้วยบรรยากาศป่าแนวสไตล์เหนือจินตนาการด้วยบรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะครับเวลาเราเดินเข้าไปผ่านประตูเข้าไปแล้วรู้สึกว่าว้าวนั่นคืออีกโลกหนึ่งนั่นคืออีกบรรยากาศหนึ่งที่เราต่างได้การตอบรับดีมากครับตอนนี้กระแสดีมากๆครับร้านก้านทองติ่มซำนะครับ
ร้านอาหารก้านทองติ่มซำนะครับ ก็ ถ้าจะกินติ่มซำในจังหวัดอยุธยาเนี่ยหายากมากลองมาชิมกันดูครับ อันนี้เพิ่งเปิดใหม่ก็ลองมา
ครับอันนี้เป็นร้านก้านทองติ่มซำนะครับเป็นสไตล์คาเฟ่น่าจะเป็นหนึ่งเดียวที่ขายของเกี่ยวกับติ่มซำนะครับตอนนี้แล้วก็ด้วยบรรยากาศป่า แนวสไตล์เหนือจินตนาการเป็นป่าค่อนข้างจะสวยงามนะครับผมอันนี้ก็อยากให้รู้ว่าของเราข้างในเป็นป่าใหญ่ เราก็เลยคิดว่าเราจะสร้างคาเฟ่สร้างร้านกาแฟเพื่อบังป่าเราเพื่อให้อารมณ์แบบว่าเวลาเราเดินเข้าไปผ่านประตูเข้าไปแล้วรู้สึกว่าว้าวนั่นคืออีกโลกหนึ่งนั่นคืออีกบรรยากาศหนึ่งที่เราต่างคาเฟ่ผมลองสังเกตดู เดินเข้าไปในร้านกาแฟเรามีกาแฟแล้วกินคู่กับอะไรกินคู่กับซาลาเปา เราไม่มีเค้ก แต่เราทำเป็นซาลาเปาแทนเค้กนั่นก็คือสไตล์ในการทำของเราก็คือเชฟและเชฟของเราเนี่ยได้เชฟมือต้นๆของมั่นใจว่ามือต้นๆประเทศไทย แล้วก็มั่นใจว่าเราทั้งวัตถุดิบแล้วก็ของที่เราใช้เนี่ยเรา สู้เขาได้ในเขตภาคกลางทุกจังหวัดครับผม
ตอนนี้ออเดอร์ของพี่ก็จะมีเสี่ยวหลงเปาหนึ่งที่นะคะ ขนมจีบกุ้งหนึ่งที่ฮะเก๋าหนึ่งที่นะคะ แล้วก็เป็นฟองเต้าหู้ไส้กุ้งทอดหนึ่งที่ ขนมผักกาดโป๊ยเซียนหนึ่งที่นะคะ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงหนึ่งที่ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งหนึ่งที่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบหมึกดำค่ะ ช่วงเสาร์อาทิตย์จะเยอะค่ะ
เปิดใหม่นี่คนเยอะเลยเหรอ
ค่ะ เสาร์อาทิตย์จะแน่น เดือนกว่าค่ะ เกือบ2 เดือนแล้ว ขอบคุณค่ะ
ได้การตอบรับดีมากครับตอนนี้ได้การตอบรับกระแสดีมากๆครับบางคนเนี่ยขับรถมาไกลจากนครสวรรค์มาเพื่อกินของเราบางคนมาจากหลายๆจังหวัดมาไกลๆกันมากๆแล้วก็รถหรูๆมากันเพื่อที่ต้องการมาลองชิมของเราว่าคุณภาพไหมแล้วทุกคนก็ว้าวว้าวกับป่าเราว้าวกับอาหารที่เราได้ขาย ราคาเนี่ยผมใช้วัตถุดิบที่ดีผมราคาของผมเนี่ยจะถูกกว่าราคาภัตตาคารแต่ได้รสชาติของความเป็นภัตตาคารความเป็นเหลา ถ้าทำมันได้ก็เป็นอาหารอีกทางเลือกหนึ่งของคนจังหวัดอยุธยานอกจากก๋วยเตี๋ยว นอกจากกุ้งตลาดกลางแล้ว อีกทางเลือกหนึ่งของเราก็คือร้านติ่มซำครับผมคาเฟ่ก้านทองครับผมตั้งอยู่ที่ตำบลวัดตูมนะครับผม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอยุธยานะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ กรุงศรีธานีสวนน้ำกรุงศรีครับผมของเรานะครับเปิดนะครับในโซนของกาแฟนะครับ เปิด 8 โมงปิด 5 โมงเย็นในส่วนของติ่มซำเนี่ยเราเปิด 10 โมงปิด 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ครับผม